เป็นตัวแทนประกันไม่ต้องพูดเก่งก็ขายได้นะครับทุกท่านเนาะหลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยคุณอาร์ตพูดไม่เก่งเลยจะเป็นตัวแทนได้ไหมต้องบอกว่าทุกท่านครับ เนาะเราไม่ต้องพูดเก่ง แต่ว่าเราจะเก่งในเรื่องที่เรา เขาเรียกว่าอะไรเชี่ยวชาญแล้วเราโฟกัสนะท่านแล้วอย่างพวกอาร์ตเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนพูดเก่งอะไรแต่ว่าถ้าพูดเรื่องประกันแล้วนะมาเถอะรู้ทุกเรื่องนะสนุกมากๆมันมากๆแล้วลูกค้าเนี่ยนะครับผมเนาะจะเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวเราหลายๆท่านนะครับผมเนาะไม่รู้ผลิตภัณฑ์ไม่รู้นู่นไม่รู้นี่ไม่รู้ข้อโต้แย้งไม่รู้ข้อยกเว้นต่างๆทุกท่านนะมันก็เลยขายไม่ได้แต่นะฮะทุกท่านอย่างที่ท่านบอกไปเราเมื่อเข้ามาในธุรกิจประกันแล้วเราพูดเก่งในเรื่องที่ควรจะเก่ง เนาะไม่ต้องไปเก่งทุกเรื่องไม่ต้องไปเก่งเรื่องของเรื่องอะไรการมงการเมืองการ เงินการธนาคารนะไม่ต้องเลยทุกท่านครับเก่งแค่เรื่องประกันก็พอนะเก่งเรื่องประกันถ้าเราเก่งเรื่องประกันเราขายได้นะผมเนาะตอบคำถามลูกค้าได้นะเราเรามีการถ่ายทอดผ่านวิดีโอผ่านเพจนะครับผมเนาะหรือลูกค้าซักถามมาแล้วเราตอบได้เลยเนี่ยทุกท่าน นะลูกค้าก็มั่นใจเนาะมั่นใจเสร็จปุ๊บก็มีโอกาสซื้อกับเราได้ค่อนข้างเยอะเพราะเราค่อนข้างที่จะเคลียร์ในเรื่องของข้อโต้แย้งต่างๆนะเรารอบรู้ในเรื่องของประกันเนาะย้ำอีกทีว่านะไม่ต้องเป็นต้องพูดเก่งก็ได้เนาะแต่ว่าขอให้เก่งเรื่องอะไรครับเก่งเรื่องประกันนะการเงินต่างๆอาจจะไม่ต้องไปเก่งมากก็ได้นะครับทุกท่านเนาะแต่ก็ เอ่อมีความรู้ไว้บ้างนะครับไม่ใช่แบบไม่รู้อะไรเลยนะทุกท่านเนาะแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปคือเก่งเฉพาะเรื่องที่เราขายแบบประกันที่เราขายเก่งเฉพาะที่เราเรื่องที่เราโฟกัสแล้วเรื่องที่มันทำเงินทุกท่านครับนะเก่งเท่านี้พูดเก่งเรื่องเท่านี้เราก็สามารถที่จะมีรายได้แล้วไม่ต้องกังวลว่าพูดไม่เก่งจะขายประกันไม่ได้นะครับทุกท่านแต่เราเก่งเรื่องที่เราจะขายเก่งเฉพาะเรื่องที่เรานะครับโฟกัสเราก็สามารถที่จะเป็นตัวแทนแล้วก็มีรายได้ได้นะครับผม